มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ฟ้า ษริกาตอบกลับคนมาบอกรักแฟน ณัฎฐ์ กิจจริต ช็อตฟีลมาก ฟ้า ษริกาตอบกลับนะคะ คนมาบอกรักแฟน ณัฎฐ์ ช็อตฟีลมากค่ะ เป็นอีกคู่รักวัยรุ่นสุดฮอตระหว่าง ฟ้า ษริกาแล้วก็ณัฎฐ์ กิจจริตนะคะ ทั้งคู่คบหาดูใจกันมาหลายปีค่ะ ความรักลงตัวมากๆ แม้ว่าจะไม่ค่อยมีภาพคู่ให้เห็นผ่านทางโซเชียลเท่าไหร่ แต่ก็รักมั่นคงกันมาตลอดค่ะ ล่าสุดสาวฟ้าทำคลิปลง TikTok นะคะ เป็นคลิปที่กลับมารันวงการบิวตี้บล็อกเกอร์ หลายคนต่างชมความสวย บอกว่าคิดถึงหลังหายไปนาน ก็มีชาวเน็ตหลุดโฟกัสนะคะ พร้อมคอมเมนต์บอกว่าสวยมากค่ะ หนูรักพี่ณัฎฐ์ สาวฟ้าได้ตอบกลับบอกว่าพี่ก็รักค่ะ ทำเอาชาวเน็ตจำนวนมากแห่กดไลค์เป็นท็อปคอมเมนต์นะคะ แซวเป็นคำตอบที่ช็อตฟีลสุดๆเลย ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ